น
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราก็อยู่กับดาราท่านหนึ่งนะคะ
<laughs>
มานั่งอ่านั่งเคลียร์นั่งคุยนะคะว่า อะไรยังไง พี่น้องคอยตื่นมา ประมาณเที่ยงบอก บ่ถึงเที่ยงหาโมงประมาณหาโมงเที่ยงนี่แหละ
เออ
เคลียร์โทรศัพท์เนาะตื่นขึ้นมาเขาก็เคลียร์โทรศัพท์เล่น ฮะ สองขีดเดี๋ยวคนก็ มันมีอันที่บอกคนก็เลื่อนเลื่อนลั่นลั่นแบบว่า
ว่า มันเป็นฝันบ่
โทรศัพท์ค้างหรือว่าอีหยังสินะเออ เอากดเข้าไปเบิ่งในเฟซอีกย้ำอีก คนกดไลค์หมื่นกว่าคนคอมเมนต์มากหลายก็ไปเบิ่งเอ้า อีหลีบ่นี่ ก็เลยแบบฝ้าวโทรหาเราอยู่ทั้งเงื่อนแต่ว่าโทรหาเอื่อยอยู่ตาราง เอ้าเจ้าตัวท้องขีดอีหลีบอกเอ้าก็อีหลีตัวว่าสั่น คอยห้องกากาอยู่ผู้เดียวอยู่ในห้อง ก็เลยแชร์กันว่าฉันกรี๊ดแบบเออเราก็ดีใจนะคะถ้าดีจริงนะ เพิ่นบ่ได้อยากได้แบบว่า ช่วงหนึงอยากได้แต่มันบ่ได้มันก็เลยกลายแบบว่าได้เลี้ยงพอได้เลี้ยงหลานแล้วเพิ่นก็บอกว่า
แมน
ว่าอยากมีและล่ะเลี้ยงหลานแล้วก็โอเค happy แล้วสินะ
สอยากได้เรียบพี่น้องเพิ่นมา
เออเศร้าอยากได้แล้วแต่ว่าพ่อ พอมาตรวจอ่ะให้พ่อว่ารู้สึกจังไดพอตรวจแล้วรู้รู้สึกจังได
จากซื่อๆอยู่
อืม
ตรวจแล้วกันรู้สึกซื่อๆอยู่กับเซ้ยก็จะว่าเอาป้าแอนยายว่าซั่นมันขึ้นสองขีดอีหลีว่าซั่นเอ้า
เออ
ป้าแอนห้องกากากป้าแอนตื่นเต้นก็ข่อยอีกข่อยเซ้ยอยู่
เออ เออ แล้วบัดนี้ไปไหนบ้านรู้สึกไดบ้านรู้สึกดีใจรู้สึกอะไรระบอบบัดนี้
จากก็ซื่อๆอยู่ ก็ยังซื่อๆเท่าเดียวนี่
คำนี้หลานเนี่ยเข้าใจว่าว่าเพิ่นฮักหลานแห้งคือคือ
แมน
คิดแต่ว่า บ่ได้เพื่อใจไว้ถ้าฮักผู้ใดแล้วเพราะว่าก็ทำใจไปแล้วว่า บ่มีลูกดอกน่าจะเป็นมันแหละอิหยังประมาณนั้นซั่น
อืมอุ้ยก็สิบหกปีก็สิบหกปีแล้วเนาะสิบหกปีคัก
แต่งงานมาสิบหกปีบ่บ่เคยกินยาคุมแล้วก็บ่มีลูก บัดนี้อันอันก็คือเข้าใจว่าความรักยังล้นเต็มเปี่ยมให้กับ หลานนะสินะป้าแอนเอาเสื้อเชิ้ตด้วยนะสักตัว
ๆสีขาว
สีขาวแต่ว่าใส่ตัวนี้ไปก่อนก็ได้ บานีอันสีผ้าลูกเพศพาสปอร์ตบานีอัน กระทะเบิงแต่ว่าพอเรามีจริงๆเหมือนเหมือนเหมือนกับตอนนั้นที่บอกว่าแพ้วมีนาริตะแล้วล่ะแพ้วทองโตเกียวมันบอก
พี่ตัวนาริตาบัด
ป้าล่อนลุงไห้ลุงจนไห้ว่า
อืม
สิโตนาริตะพะนะ ว่าอยากหักผู้ใดอีกแล้วอยากคือหักนาริตะแห้งไม่อยากเผื่อใจไปรักคนอื่นแล้วจังสินะบัดพอโตเกียวออกมาก็ฮัก
ยังแพงบัด
แห้งแพงนาริตะก็ฮักคือเก่าโตเกียวก็แห้งฮักบัดที่นี่พ่อเจ้าของมีแล้ว กะสิเป็น feel อีก feel หนึ่งว่านี่เป็นเป็นลูกตัวเองจริงๆกะ
วิสิไปตรวจอยู่มื้ออื่นน่ะนะสิไปตรวจใหม่อยู่
กะกะแฮ่สิหักนั่นล่ะพี่น้องกะกะยิ่งจะหัก บาดที่นี่ลุงมาได้ก็ลุง
อันไปตรวจโรงพยาบาลให้มันอันคักๆโลดแล้วว่าจักมีบ่มีเพิ่นว่าเพิ่นว่าขอโทษไปบอกเราแล้วว่าอันแล้วว่าเอ้าขึ้นซอยขีดได้เป็นหยังแล้วว่าเอ้าขึ้นซอยขีดก็ไม่ลูกตัวซะดอก
อืม เพิ่นยังไม่อยากเสืออยู่ได้ลุงเคนน่ะ
<laughs> พากันหัวขวนกันว่า
<laughs> คือมาว่าเป็นโควิดคือมาว่าเนี่ย
เออ ก็สิไม่ลูกต้องขึ้นสองขีดไปตรวจโรงพยาบาลเด้อมื้ออื่นเพิ่นว่า
เออเออ
ก็เลยสิไปตรวจโรงพยาบาลมื้ออื่นค่ะพี่น้อง
เออ
ตรวจให้ตรวจให้มันแน่ใจว่ามีหรือบ่มีอะนะแต่มันมันขึ้นแดงจึงครึ่งชัดๆ
แต่ว่าขึ้นชัดมาก ตอนนั้นแพ้วทอง ท้องนาริตาหรือโตเกียวที่ว่าตรวจมันบ่ค่อยขึ้นนะมันขึ้นบ่ค่อยชัดนะ
อืม
เออโตเกียวโตเกียวขึ้นบ่ค่อยชัดตอนนั้นนะยังยังอ่อนๆนะสินะแต่ว่าของป้าแจ๋วขึ้นชัดแห้งแสดงว่าป้าแจ๋วนี่น่าสิย่างหน่อยก็สองเดือนกว่าแล้ว
น่าจะสองเดือน
เพราะว่า
เพราะว่า เดือนตุลาก็บ่เป็น